สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้วันอะไรเนาะสวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้พามาดูช้างป่าสองแม่ลูกอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เป็นช้างสายธรรมชาตินะคะ ก็ต้องอยู่กับธรรมชาตินะคะ ขอให้แม่แม่ FC เข้าใจด้วยนะคะ ก็ จะวนเวียนอยู่แต่กับธรรมชาตินะคะ เป็นช้างที่รักป่าเอ้ยบุญเหลือครับ ดูนะคะ จำเป็นต้องมาใกล้ขนาดนี้ไหมครับ มาโชว์ความหล่อให้แม่แม่ FC ได้ดูนะคะ ดู ผมหล่อไหมครับโอ้งายาวเร็วมากเลยนะคะ ลูกชายของเรานะคะ ลูกชายคุณแม่วงเดือนนะคะ งายาวเร็วมากเลยนะคะ จกดากแม่จกดาก <laughs> เดินมาทักทายคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ น่ารักนะคะ ปล่อยให้เขาอิสระค่ะ เขาจะได้ผ่อนคลายนะคะ ไม่เครียดค่ะ ช่วงเวลาในการถ่ายคลิปกับช่วงเวลาที่เราปล่อยจริงๆ นี่มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ เพราะว่าความจริงแล้ว เราปล่อยนานกว่าในคลิปนะคะ ในคลิปก็ถ่าย7-8 นาทีใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงก็คือรวมระยะเวลาตั้งแต่เราออกมาจากโรงช้าง แล้วก็กว่าจะมาถึงในป่านะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาได้เล่นนะคะ อย่างเงี้ยเนี่ย ให้เขาได้เดินวนไปวนมานะคะ มันใช้เวลานะคะ ก็ประมาณ1ชั่วโมงกว่าได้นะคะ ไม่ใช่ว่าพามาเดินแค่6-7 นาทีแล้วกลับเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้แม่ควานมาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะคะ นี่พามาเล่นอะไรห่วงยางนะคะ ตรงนี้มีห่วงยางด้วยนะคะ ที่ทางโครงการของเรานะคะ ผูกไว้ค่ะดู อ้วนได้เล่น <laughs> อ้วนตื่นเต้นนะคะ ไม่เคยเล่นนานแล้วนะคะ เอาไปแล้ว ไปไหนกันแล้ว มาลอดท้องแม่อยู่ตรงนี้นี่เอง ลอดท้องแม่สะเดาะเคราะห์นะคะ โอ้ย ดูพุง พุงจะแตกแล้วนะคะ ดูพุง เหมือนอึ่งอ่างเลยนะคะ อันนี้ก็เข้าป่าบริเวณหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ก็เดินออกมาไม่ไกลนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ช่วงโควิด ไปเล่นอีกแล้วนู่นๆ <laughs> ให้เล่นเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเตลิด เดี๋ยวไปทางนู้นกันดีกว่านะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่มาทางนี้ดีกว่านะคะ ปล่อยให้มาถูต้นไม้แล้วก็กินหญ้าแถวนี้ดีกว่านะคะ เล่นตรงนั้นบ่อยๆ เอ้ย นานๆไม่ดีนี่ มาทักทายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่ายหัวอีก ปล่อยให้เล่นนานๆก็จะเตลิดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ เดี๋ยวได้วิ่งตามกันทั้งป่าอีกนะคะ เพราะว่าอิสระด้วย อุ้ยดูเขาคัน เดี๋ยวจะแย่งแม่กินนั่นน่ะ เอ้ย ขอกินด้วยครับ ได้เฉย แม่ก็ให้ลูกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะออกจากป่าแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ก็อยู่นานแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ควานไม่ได้ถ่าย แม่ควานก็เลือกที่จะอัดเนาะ ตรงไหนที่อัดได้อย่างนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ นู่น ไปก่อนแล้ว นี่เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะให้พี่ควานขึ้นบุญเหลือนะคะ ขึ้นได้ไหมเนาะ <laughs> นี่นะคะ มาขึ้นตรงนี้นะคะ ถึงจะขึ้นได้นะคะ ฝึกค่ะ ฝึกขึ้นพายบุญเหลือนะคะ เพราะว่าพายบุญเหลือโตแล้วนะคะ ก็ต้องให้พี่ควานนี่หัดขี่นะคะ จะได้ชินเวลามีคนขี่ตรงหลังนะคะ นี่ออกจากป่ากันแล้วนะคะ คุณแม่วงเดือน เมื่อกี้นำหน้าด้วยควานไม้นะคะ แล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ นี่ออกจากป่าแล้วค่ะ ช้างป่า ควานดุยนะคะ พี่ควานข้างบนนะคะ แล้วก็พายบุญเหลือของเรานะคะ เจ้าอ้วนของเรานี่ <laughs> เริ่มชินแล้วนะคะ ก็หลายวันแล้วค่ะ เขาก็เริ่มชินนะคะ เริ่มเดินดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ช่วง2วันใช่ไหม ที่แม่ควานถ่ายให้ดูนะคะ ที่แม่ควานเดินมากับเขาด้วยที่ว่าบังเอิญเจอกันนะคะ ก็จะเดินแบบเก้งๆกังๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็โอเคขึ้นแล้วเห็นไหม เดินชิลเลยนะคะ คล่องเลย มันเป็นวิถีของช้างนะคะ ก็ถึงอายุแล้วก็ต้องขี่นะคะ เขาไม่หนักหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็ชิน คุณแม่วงเดือนนะคะ เดินตามเฉยเลย <laughs> เป็นช้างที่รู้งานรู้การนะคะ ไม่ต้องให้พี่ควานพูดมากนะคะ แวะกินหญ้าข้างทางนะคะ เป็นยอดใบไผ่เหมือนเดิมค่ะ ช่วงที่ฝนตกเนาะ ทำให้ต้นไม้นะคะเขียวขึ้นค่ะ นี่ทางกลับบ้านของเรานะคะ ทางที่เราใช้เป็นประจำ วันนี้แม่ควานว่างนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิป ได้มาถ่ายคลิปนะคะ ปกติแล้วก็จะเอาคลิปควานไม้นะคะ มาลงค่ะ อันนี้ตอนที่ถ่ายคลิปนี้ช่วงประมาณตอนสายๆนะคะ ก็ไม่สายเท่าไหร่นะ 7 โมงนะคะ แต่แดดออกแต่เช้าเลยนะคะ ร้อนมากค่ะ เป็นอะไรอีก นี่นะคะ มาทางนี้กัน อ้วนชิลแล้วนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนะคะ เพราะว่าอ้วนไม่ได้ถูกฝึกมานะคะ บุญเหลืออยู่กับแม่ เป็นช้างติดแม่ค่ะ อ้วนไม่ได้เข้าโรงเรียนแบบจริงๆจังๆนะคะ เขาก็ จะอย่างนี้แหละค่ะ เก้งๆกังๆอย่างนี้นะคะ ต้องใช้เวลาค่ะ เดินกลับบ้านกันนะคะ แม่วงเดือน แม่วงเดือนน่ารักนะคะ รู้งานรู้การ อ้วนก็ไม่ดื้อไม่สนนะคะ ให้กิน ต้องมีของกินติดตัวตลอดเวลา <laughs> ไม่งั้นจะไม่ให้ความร่วมมือนะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ดูพุงเขาตึงตลอดเวลาเลยนะคะ บุญเหลือ อ้วน เดินไปเรื่อยๆค่ะ ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ พี่ควานก็ได้ออกกำลังกาย แม่ควานก็ได้ออกกำลังกาย ช้างก็ได้ออกกำลังกายนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ อันนี้อยู่คนละฝั่งกันเลยเนาะ เขาอยู่ฝั่งนั้น <laughs> แม่ควานอยู่ฝั่งนี้นะคะ ต้องเดินถ่ายไปด้วยระวังรถไปด้วยค่ะ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามนะคะ มันจะชัด มันจะ ดีกว่าเดินใกล้ๆนะคะ เดินระยะนี้นะ <laughs> บุญเหลือ คุณแม่วงเดือน โอ้ เดินตามเฉยเลยนะคะ ไม่ต้องบังคับนะคะ นางน่ารักค่ะ เดี๋ยวนี้นิสัยนางดีขึ้นมากเลยค่ะ หยุดพักก่อน อ้าปากเอ้ย กินก่อน เอ้ย กินอย่างเดียวเลย กินตลอดเวลานะคะ นางก็หยุดตามลูกนะคะ ลูกเดินนางก็เดิน <laughs> ชิลมากเลยอ่ะ แบบนี้นะคะ ถึงจะเรียกว่าช้างสายธรรมชาติได้นะคะ เป็นแม่ลูกสายธรรมชาติ เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้ รถ <laughs> ถึง เขตหมู่บ้านหนองบัวของเราแล้วนะคะ นี่มีป้ายด้วยนะคะ บ้านหนองบัวนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ แต่ภาพชัดแน่นอนนะคะ เดินไปด้วยกินไปด้วยนะคะ อันนี้ทางเข้าวัดป่าอาเจียงนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ วัดป่าอาเจียงของเรานะคะ มีช้างสองเชือกนะคะ รูปปั้นช้างนะคะ ใครจะมาเที่ยวชมก็มาได้นะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะกลับก่อนแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายไปถึงโรงช้างนะคะ วันนี้ถ่ายแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนแล้วนะคะ ร้อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ นี่ครอบครัวของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ